สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้ครูจะมาติวให้เราสอบสองบทนะกลางภาคก็คือสมบัติของเลขยกกำลังแล้วก็พหุนามค่ะอ่ะ มาเริ่มแรกเลย เรื่องสมบัติของเลขยกกำลังครูเอาข้อสอบย่อยมาติวให้นะคะ ใส่ใจกระตือรือร้นค่ะ แล้วก็ตั้งใจฟังทุกคนทำได้อยู่แล้ว จริงๆทุกคนทำได้แค่เปิดใจจะรู้ว่ามันไม่ยากเลยอ่ะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่ง ห้าส่วนสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังศูนย์ ครูถามว่าจำนวนจริงใดๆยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับอะไรเสมอ เท่ากับหนึ่งเสมอ ข้อหนึ่งนี่ไม่ต้องคิดเลยค่ะ ตอบเลยว่ากอไก่ ตอบกอไก่เลยอ่ะแล้วถ้าครูให้ตัวอย่างนี้ล่ะ เจ็ดกำลังศูนย์ค่ะ ก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งร้อยยกกำลังศูนย์น่ะ ก็เท่ากับหนึ่งอืมแล้วถ้าเป็นห้าส่วนเจ็ดอ่ะ ยกกำลังศูนย์นะ ก็เท่ากับหนึ่งนะจำไว้นะคะจำนวนจริงใดๆยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมออ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะ สมบัติของเลขยกกำลัง ข้อที่หนึ่งทุกตัวข้อที่สองค่ะ ทุกตัวมันทำอะไรกันอยู่เนี่ยเจ็ดกำลังลบสาม x กำลังสาม เจ็ดกำลังห้า x กำลังลบหนึ่งทุกตัวมันคูณกันอยู่นะคะ มันจะคูณกันได้ฐานต้องเป็นฐานเดียวกันค่ะนะ ต้องเป็นฐานเดียวกันนะคะอ่าฐานเจ็ดกับฐานเจ็ดเหมือนกันเจ็ดเหมือนกันแล้วมันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ ก็เป็นเจ็ดยกกำลังลบสามบวกห้าอ่ะลบสามบวกห้าจบสำหรับฐานเจ็ดต่อไปฐานอะไรต่อ ฐาน x ถูกไหมคะ จะคูณกันได้ต้องเป็นฐานเดียวกัน ฐาน x เหมือนกัน คูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็เอาสามไปบวกกับลบหนึ่งจริงไหมอ่ะ x คูณกับ x ยกกำลังสามบวกกับลบหนึ่งอ่ะทีนี้ก็มาคิดลบสามบวกห้าค่ะ ได้สองอ่ะเจ็ดกำลังสองคูณกับ x ยกกำลังสามลบหนึ่ง คิดยังไง อ่ะ สามบวกลบหนึ่งมันก็คือสามลบหนึ่งเท่ากับสองก็คือ x ยกกำลังสองมีไหม มีข้อไหนไหมคะเจ็ดยกกำลังสองคูณกับ x ยกกำลังสองตอบเลยว่าขอไข่อ่าเห็นไหมข้อสองตอบขอไข่ค่ะสมบัติของเลขชี้กำลังฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันอย่างเช่น a กำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เท่ากับเท่าไหร่หืมฐาน a เหมือนกันแล้วมันคูณกันเนี่ยให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือเอา m บวก n จะได้ a ยกกำลัง m บวก n เอออันนี้คือสมบัติค่ะสมบัติค่ะถ้าเราทำได้เราจำได้สมบัติเราไม่ต้องจำก็ได้เรามันนึกได้อยู่แล้วอะเนาะเออนะคะอ่าผ่านสำหรับข้อที่สองนะคะไปฝึกโจทย์เพิ่มในใบงานครูให้โจทย์ไปเยอะมากนะคะไปฝึกเพิ่มต้องฝึกค่ะมาข้อที่สามคูณกันถูกไหมคะตอนนี้มีสองก้อนที่มันคูณกันถ้าเราตัดวงเล็บออกมันก็หมายความว่าทุกก้อนกำลังคูณกันอยู่จะคูณกันได้ต้องเป็นฐานเดียวกันฐานเดียวกันนะคะอ่าฐานห้าก่อนฐานห้าฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เจ็ดบวกด้วยลบเจ็ดอ่ะก็เป็นห้ายกกำลังเจ็ดบวกด้วยลบเจ็ดอ่ะค่อยๆเขียนไปแบบนี้ได้ค่ะคูณกับฐานตัวต่อไปค่ะฐาน x เป็นฐาน x เหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เอาหกไปบวกกับลบห้าอ่ะมา x ยกกำลังหกบวกกับลบห้าอ่ะสุดท้ายฐานที่เป็น y ฐานที่เป็น y y สองตัวเนี้ยมันคูณกันใช่ไหมคะฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เอาสามไปบวกกับลบสิบอ่ะก็เป็น y ยกกำลังสามบวกกับลบสิบมาบวกเจอลบเป็นลบค่อยๆทำไปก็ได้ค่ะเจ็ดลบเจ็ดคูณกับ x ยกกำลังหกลบห้าคูณกับ y ยกกำลังสามลบสิบทีเนี้ยหน้าที่ของแกคือการลบเลขค่ะเจ็ดลบเจ็ดเป็นศูนย์ได้ห้ายกกำลังศูนย์คูณกับ x ยกกำลังหนึ่ง แล้ว y อ่ะ สามลบสิบได้ ลบเจ็ดนะคะ เวลาตอบเขาจะไม่นิยมตอบให้เลขชี้กำลังมันเป็นลบ อยู่ที่ตัวเศษเป็นลบทำยังไงดี ปัดไปที่ตัวส่วนถูกไหมคะ กลายเป็นส่วน y กำลังเจ็ด แล้วตัวเศษเหลืออะไร ห้ากำลังศูนย์ จำนวนจริงใดๆยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ก็เป็นหนึ่งคูณกับ x ถูกไหมคะ x ยกกำลังหนึ่งก็คือ x นั่นแหละ ทีนี้คิดต่อ หนึ่งคูณกับ x ได้ x เออ ได้ x ส่วนด้วย y กำลังเจ็ด ข้ออะไรเอ่ย ข้อ ขอตอบข้ององู เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้ ได้ อ่ะ ทวนสมบัติอีก ถ้าเป็น a ยกกำลังลบ n เลขชี้กำลังเป็นลบ ต้องการทำให้มันเป็นบวก ก็ปัดไว้ที่ตัวส่วนใช่ไหม กลายเป็นหนึ่งส่วน a กำลัง n แบบนี้เห็นไหมคะ จากเลขชี้กำลังที่เป็นลบก็จะกลายเป็นบวกได้เลย มาค่ะ ต่อด้วยข้อที่สี่เลย easy มาก ถ้าเจอแบบนี้ สาม ยกกำลังห้า แล้วทั้งหมดยกกำลังสี่ ให้นำห้ากับลบสี่มาคูณกัน คูณกันนะคะ ต่อไป สาม ยกกำลังหก ทั้งหมดยกกำลังลบสอง ให้นำหกและลบสองมาคูณกัน อ่ะ วิธีการหาค่าไปเลย มา ก็กลายเป็นอะไรคะ สาม ยกกำลัง เอาห้ากับลบสี่ไปคูณกัน ห้าคูณลบสี่ได้ ลบยี่สิบ บวกคูณลบได้ลบนะคะ คูณกับ สาม ยกกำลังอะไรคะ หก ไปคูณกับลบสองเป็นลบสิบสอง จากนั้นค่ะ ให้สังเกตว่าเป็นฐานสามเหมือนกัน แล้วมันคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ถูกไหม เอาสามยกกำลังลบยี่สิบบวกกับลบสิบสอง ถ้าใครไม่ ไม่ยังไม่ชินก็ทำแบบนี้ไปก่อนค่ะ นะ ทำแบบนี้ไปก่อน กะ ทีนี้มาดู บวกเจอลบเป็นลบ ถูกไหม สามยกกำลังลบยี่สิบลบสิบสอง ลบยี่สิบลบไปอีกสิบสองเป็นลบสามสิบสอง แล้วเมื่อกี้ครูว่าไงนะ เวลาที่เป็นเลขยกกำลังเนี่ย เขาจะไม่นิยมให้เลขยกกำลังเป็นลบถูกไหมคะ ครูทำยังไงดีให้มันเป็นบวก ปัดไปที่ตัวส่วนค่ะ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสามสิบสอง ตรงกับข้อไหนเอ่ย ข้อ กอไก่อ่ะตอบเลยกอไก่ นะข้อนี้เน้นนะคะข้อนี้ฝึกหนักๆเลยนะคะ ดอกจันไปจนกว่าปากกาหมึกจะหมดค่ะ ทำได้นะ อ่ะข้อห้านะคะ ข้อห้าอ่ะเป็นข้อที่ต้องเน้นอีกเหมือนกันทำยังไงดีข้อนี้ ให้สังเกตฐานก่อนค่ะเวลาที่เราจะหาคำตอบเนี่ยให้สังเกตฐานก่อนในที่นี้ฐานเป็นอะไรหมดเลย ฐานเป็นสามหมดเลยอ่ะให้แยกคิดก่อนให้คิดที่ตัวเศษก่อนค่ะ ให้คิดที่ตัวเศษก่อน ตัวเศษนี่เป็นฐานสามเหมือนกันถูกไหมคะฐานเหมือนกันแล้วมันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันนะ บวกกันก็เอาลบเจ็ดไปบวกกับสี่อ้าวสามยกกำลังลบเจ็ดบวกสี่ ตัวส่วนเหมือนเดิมสามยกกำลังลบสอง อ้าวคิดค่ะ ลบเจ็ดบวกสี่ได้ ลบสามกลายเป็นสามยกกำลังลบสามหารด้วยสามยกกำลังลบสอง ทำไงต่อดีอะ เป็นฐานสามเหมือนกันแล้วมันทำอะไรกันอยู่คะ หารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ถ้าหารกันให้เอามาลบกันค่ะก็จะได้สามยกกำลังอะไร ลบสาม แล้วลบด้วยอะไรคะ ลบสองอ่ะ ลบสองให้ระวังเครื่องหมายนะให้มีสติแล้วก็ ดูว่าตัวเองเขียนอะไรอยู่นะให้มีสติค่ะเดี๋ยวลืม เอาลบได้สามยกกำลังลบสาม ลบเจอลบเป็นบวกสอง อ่ะทีนี้คิดเลขเลย ลบสามบวกสองได้ ลบหนึ่งอ่ะเลขชี้กำลังเป็นลบอีกแล้วทำไงดีอ่ะ ก็ปัดมาไว้ที่ตัวส่วนค่ะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่งซึ่งสามกำลังหนึ่งก็คือสามนั่นแหละอ่ะหนึ่งส่วนสามข้อไหนดี ข้อไหนดีคะ มีคำตอบไหม มี ข้อคอควาย เรียบร้อยอีกหนึ่งข้ออ่ะมาทวนสมบัติค่ะ A กำลัง m คูณ a กำลัง n อ่ะข้อนี้มันคูณกันแล้วฐานเหมือนกันใช่ไหมคะคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้ a ยกกำลัง m บวก n นะสมบัตินี้อีกสมบัติหนึ่งค่ะ อีกสมบัติหนึ่งถ้ามันหารกันล่ะ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n หารกันฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น a ยกกำลัง m ลบ n นะเอามาลบกันนะคะอันนี้แค่ทวนเลยค่ะซึ่งได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว นะ อ่ะ ครูใส่ให้ดูสำคัญนิดนึง พอได้ไหม easy นะคะ ไม่เกินใจเราหรอก ไม่เกินความสามารถเราหรอก อ่ะ มาต่อกันที่ข้อหกนะคะ ถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ ทั้งหมดยกกำลังลบสอง ให้หาค่าภายในวงเล็บก่อนค่ะ นะ ครูย้ำตลอดเลยในชั่วโมงของเราน่ะ ให้ทำในวงเล็บก่อน อ่ะ ทำยังไงดีในวงเล็บ มันคูณมันหารกันอยู่ใช่ไหมคะ ให้แยกทำก่อน อ่ะ จะได้ง่ายๆ ให้ทำที่ตัวเศษก่อน มีฐานที่เป็น สอง เป็น A เป็น B คนละฐานกันหมดเลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ มาดูฐานที่ตัวส่วนค่ะ ฐานเป็น สาม เป็น A เป็น B ดูแค่ตัวส่วนเนี่ย ฐานก็ไม่เหมือนกันเลย ทำอะไรไม่ได้เลย ทำไงดีอะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ อ่ะ ฐานสองกับฐานสามตรงนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ติดไว้ก่อน ก็เป็นสองยกกำลังลบสามส่วนด้วยสามเหมือนเดิมถูกไหม เพราะฐานมันไม่เหมือนกัน ทีนี้ให้พิจารณาให้ความสำคัญ ให้ตระหนัก ให้ดูตรงที่ฐานเหมือนกันค่ะ อ่ะ ทุกอย่างแล้วนะ อ่ะ ให้ดูที่ฐานเหมือนกัน ฐาน A เหมือนกัน แล้วมันทำอะไรกันคะ A สองตัวนี้ มันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ถ้าหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็กลายเป็นสองลบด้วยลบหนึ่ง อ่ะ มาเขียนค่ะ เป็น A ยกกำลังสองลบด้วยลบหนึ่งนะ จริงไหม อ่ะ ถูกนะคะ ต่อไปค่ะ ฐานเป็น B ฐานเหมือนกัน เป็น B เหมือนกัน แล้วมันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็นำลบสองไปลบสาม ได้เลยคะ B ยกกำลังลบสองลบสามอย่าลืมนะคะว่าทั้งหมดยกกำลังลบสอง อ่ะ ตัวนี้เอาไว้คิดทีหลังเลย อ่ะ ขออนุญาตเลื่อนสามนะคะ มาไว้ตรงกลางนิดนึง อ่ะ ทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนมา สองยกกำลังลบสาม A ยกกำลังอะไรคะ สองลบด้วยลบหนึ่ง ลบเจอลบเป็นบวก อ่ะ สองบวกหนึ่ง B ยกกำลังอะไรคะ ลบสองลบสามเป็นลบห้า อ่า เป็นลบห้านะคะ อ่ะ แล้วก็หารด้วยสามใช่ไหม อ่ะ หารด้วยสาม อ่ะ ในวงเล็บยังไม่จบนะ เอาคิดต่อค่ะ สองยกกำลังลบสามเหมือนเดิมเนอะ A ยกกำลังอะไรคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม B ยกกำลังลบห้าหารด้วยสาม ทั้งหมดยกกำลังลบสอง ถูกไหม หน้าที่ของเราต่อไปก็คือ เอาสองเข้าไปทำอะไรคะ กระจายเข้าไปคูณกับเลขชี้กำลังที่อยู่ภายในวงเล็บทุกตัว สาม ตัวนี้คือ สาม ยกกำลัง หนึ่ง อ่ะ เริ่ม สอง เข้าไปคูณกับลบสาม ลบสองคูณลบสามเป็น หก กลายเป็น สอง ยกกำลัง หก A ยกกำลังอะไรคะ ลบสองคูณสามเป็นลบหก B ยกกำลัง ลบสองคูณลบห้าค่ะ เป็น สิบ หารด้วยสาม สามในที่นี้คือยกกำลังหนึ่งอยู่นะคะ ก็จะต้องกระจายลบสองมาคูณกับหนึ่งกลายเป็นลบสอง ทีนี้เขาไม่นิยมให้เลขชี้กำลังมันเป็นลบ อ่ะ สองกำลังหกนี่เหมือนเดิมเนาะ ตำแหน่งเดิม A ยกกำลังลบหกค่ะ ทำไงดี มันเป็นลบอ่ะ อยู่ที่เศษมันเป็นลบอ่ะ ก็เอาลงมาไว้ที่ส่วนค่ะ จะได้เป็นบวก อ่ะ A กำลังหก B กำลังสิบเหมือนเดิม เนาะ แล้ว สามกำลังลบสองล่ะ มันอยู่ที่ส่วนอะ เลขชี้กำลังมันเป็นลบ เราก็จะต้องย้ายขึ้นมาไว้ที่เศษถูกไหม อ่ะ ย้ายขึ้นมาเป็นสามยกกำลังสอง อ่ะ ครูย้ายมาไว้ข้างหน้านะ อ่ะ สามยกกำลังสอง อ่ะ ดูช้อยซิมันมีคำตอบไหม มีไหมคะ ลองแอบดูซิ สามยกกำลังสอง อ่ะ b สองกำลังหก มี b กำลังสิบ มี ส่วนด้วย a กำลังหก เป๊ะเลย ตอบข้ององูแสน easy ไปข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนี่ดอกจันไว้เลย ดอกจันอีกแล้ว อ่ะ ดอกจันทุกข้อนะคะ ฝึกทำยังไงดีข้อเนี้ย เวลาเราทำเนี่ย ครูบอกตลอดว่าให้ดูฐานก่อน ในที่นี้ฐานเป็นอะไรคะ ฐานเป็นเจ็ดหมดเลย ฐานเป็นเจ็ดหมดเลยนะ ให้ทำที่ตัวเศษก่อน มา ฐานเป็นเจ็ดเหมือนกัน ฐานเดียวกันแล้วมันคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน อ่ะ เป็นเจ็ดยกกำลังนำลบ หก เอ็น ไปบวกกับ สาม เอ็น ใช่ไหม อ่ะ ลบ หก เอ็น บวก สาม เอ็น อ่ะ ได้ตัวเศษแล้วพักไว้ก่อน มาดูตัวส่วนค่ะ เป็นฐานเนี่ยเป็นเจ็ดเหมือนกัน ฐานเดียวกัน คูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน หมายความว่าจะต้องนำลบ ห้า เอ็น ไปบวกกับ n มา เป็นเจ็ดยกกำลังลบ ห้า เอ็น บวก n ทีนี้คิดเลขค่ะ เนี่ยไม่ยาก ถ้าคิดเลขได้นะ ถ้าคิดเลขได้นี่คือง่ายไปเลย ลบ หก เอ็น บวก สาม เอ็น มันเป็นตัวแปรเดียวกันใช่ไหม เป็นตัวแปร n ตัวแปรเดียวกัน บวกกันได้ค่ะ ให้นำสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาดำเนินการได้เลย ในที่นี้เป็นอะไรคะ เป็นลบหกแล้วก็บวกสามได้ ลบหกบวกสามได้ ลบสามกลายเป็นเจ็ดยกกำลังลบ สาม เอ็น เออ มา ตัวส่วนค่ะ ตัวแปรเดียวกันเลย เป็นตัวแปร n ถูกไหมคะ เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาดำเนินการได้เลย ลบห้าบวกหนึ่ง เป็นอะไร ลบห้าบวกหนึ่งได้ ลบสี่ ก็จะได้เจ็ดยกกำลังลบ สี่ n ไม่มีช้อยเลยอ่ะ อ่ะ ทำต่อจนกว่าจะเจอช้อยค่ะ ฐานเป็นเจ็ดเหมือนกัน แล้วมันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เห็นไหม มันจะวนอยู่แค่นี้ เอามาลบกันเลย เจ็ด ยกกำลังลบ สาม n ลบ เอามาลบกันใช่ไหม ใส่ลบ ลบกับอะไร ลบ สี่ n นี่ไง จากนั้นดูซิ ลบเจอลบกลายเป็นบวก เท่ากับ เจ็ด ยกกำลังลบ สาม n บวก สี่ n ได้เท่าไหร่เนี่ย ลบสามบวกสี่ได้หนึ่ง ก็เจ็ดกำลัง n ตอบเจอช้อยไหมคะ เจอขอไข่ค่ะครูอ่าตอบเลย ไหม easy ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ สัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบ ยกกำลัง n ค่ะ เมื่อ a a คือตัวหน้านี่ใช่ไหม จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่น้อยกว่าสิบ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ก็เริ่มที่หนึ่งถูกไหม สอง สาม แต่น้อยกว่าสิบ เป็นสิบไหมคะ น้อยกว่าสิบเนี่ย ไม่ ต้องน้อยกว่าสิบสิ หมายความว่าก็เป็นตั้งแต่หนึ่งถึงเก้านะ A จะต้องเป็นหนึ่งถึงเก้านะคะ คูณสิบกำลัง n เมื่อ n เป็นอะไร จำนวนเต็ม จำนวนเต็มในที่นี้ก็มีเต็มลบ เต็มศูนย์ แล้วก็เต็มบวกนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง อันนี้คือทวนนะ ครูสอนไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือแค่ทวนนะ อ่ะ มาเริ่มที่ข้อแรกเลย จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปจนกว่าตำแหน่งแรกจะมีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงเก้า อ่ะ เลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถูกไหม เลื่อนไปกลายเป็น เจ็ดตำแหน่งอ่ะ กลายเป็น สามจุดสี่ห้า ถูกไหมคะ คูณสิบยกกำลังอะไร ไปข้างหน้า เจ็ดตำแหน่ง ก็คูณสิบยกกำลัง เจ็ด เออ แค่นี้ แค่นี้เลย ข้อที่สอง จุดมันอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ถูกไหม อ่ะ เลื่อนไป หนึ่ง สอง เลื่อนไปกลายเป็น หกร้อยยี่สิบสี่ พอยัง เกินถูกไหม มันต้องมีค่าอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงเก้า อ่ะ ครูเลื่อนไปอีก กลายเป็น หกสิบสองจุดสี่ ก็ยังไม่ได้อีก มันต้องมีค่าระหว่าง หนึ่งถึงเก้า ค่ะครู อ่ะ ครูเลื่อนไปอีก กลายเป็น หกจุดสองสี่ หก อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงเก้า ไหม อยู่ แสดงว่าเลื่อนมาที่ เป็นจุดหก หกจุดเนี่ย เลื่อนไปกี่ตำแหน่งนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลายเป็น หกจุดสองสี่ คูณสิบกำลังสี่ ไปด้านหน้า สี่ ตำแหน่งก็คูณ สิบกำลังสี่ นะคะ อ่า มาดูข้อสามบ้าง ข้อสาม อ่า เลื่อนจุดค่ะ จุดอยู่ตรงนี้ เราต้องเลื่อนไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลัง อ่า เลื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอไหม เป็น สี่จุดสาม สี่ นี่อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ ไหม อยู่ อ่ะ เป็น สี่จุดสาม สี่จุดสาม เลื่อนไปกี่ตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณ สิบ กำลัง กำลังอะไร ไปข้างหลังเป็นลบนะคะ ก็กลายเป็น ลบห้า เออ กลายเป็นลบห้า ถ้าไปด้านหน้าเลขชี้กำลังเป็นบวก ถอยมาข้างหลังเลขชี้กำลังเป็นลบ อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งข้อสี่ครูเพิ่มเติมให้นะคะ ข้อสี่เอาอะไรดี อืม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด อ่ะ ลองดิ ครูต้องเลื่อนไปข้างหลังค่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลายเป็น สี่จุดเจ็ด เออ กลายเป็น สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด ไปข้างหลังกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหม ก็คูณ สิบ กำลังลบสี่ ไปด้านหลัง สี่ ตำแหน่งก็ลบสี่ค่ะ นะ ให้สังเกตว่าเราจะเลื่อนไปเนี่ย ตัวหน้าเนี่ยที่เป็น A เนี่ยนะ จะต้องมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง เก้า อ่ะ สามจุดสี่ห้า เนี่ยเข้าเกณฑ์ผ่าน หกจุดสองสี่ ผ่าน สี่จุดสาม ผ่าน และ สี่จุดเจ็ด ผ่าน แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้อ แปด เลย ทวนไปซะเยอะเลยนะคะ อ่ะ ดูข้อ แปด สิ จุดอยู่ตรงนี้ เขาให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ easy ค่ะ จุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ เลื่อนไป เลื่อนไปข้างหน้าถูกไหมคะ เลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นอะไร กลายเป็น แปดจุด หกสอง ศูนย์หนึ่ง คูณสิบ ยกกำลัง แปด ถูกไหมคะ เพราะเราเดินหน้าไป แปด ตำแหน่ง อ่านับอีกเผื่อไม่ชัวร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ไง เออ ไปข้างหน้า แปด ตำแหน่ง ก็คูณสิบ ยกกำลัง แปด มีช้อยไหมคะ มีคอควายตอบเลยเห็นปะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย ครูเว้นที่ไว้ให้คิดตั้งเยอะเนี่ย เขียนบรรทัดเดียวรู้เรื่อง อ่ามาข้อเก้าค่ะ เมื่อกี้เดินหน้า ข้อนี้ถอยหลังบ้าง คิดได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ มานับพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกไหม หกนี่กลายเป็นสี่สิบ มันเกิน แสดงว่าต้องแค่ห้า กลายเป็นอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลายเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณสิบ ยกกำลัง ถอยหลังมาห้าตำแหน่งอะ ถอยหลังก็ต้องเป็นลบห้า ถูกไหม มีช้อยไหมเนี่ย มี มีค่ะครู ขอไข่อ่ะตอบเลย easy มาต่อข้อสิบกันเลย ข้อสิบนี่จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เริ่มจากการสังเกตว่าทุกก้อนมันทำอะไรกันอยู่คะ มันคูณกันอยู่นะ ถ้าดูวงเล็บแล้วมันยากเนี่ย ให้มองว่าทุกก้อนเนี่ยมันก็คือคูณกันอยู่นั่นแหละครู ก็คือ ห้า คูณ สิบ กำลังลบห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลัง เก้า เออ ทุกก้อนมันคูณกันอยู่เลย อ่ะ มาเริ่ม ให้ง่ายกับเรา เราก็จะต้องเอา ห้า คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ด ก่อน ห้า คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ด ก่อน แล้วไงต่อ ไปคูณกับอะไรคะ สิบ กำลังลบห้า คูณกับ สิบ กำลัง เก้า แบบเนี้ยจับคู่คูณก่อนนะคะ จับคู่คูณก่อนชีวิตจะได้ง่าย อ่ะไป ไปคูณกันค่ะ ห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด ก็ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ ห้า นั่นแหละ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใส่ ห้า ทด สาม ห้า หนึ่ง ห้า ทดอีก สาม เป็น แปด ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่งกลายเป็น แปดจุดห้า แปดจุดห้า คูณกับอะไรเอ่ย สิบ สิบ ฐานเดียวกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ อ่ะ ลบห้า บวกเก้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น สี่ ถูกไหม ชำนาญแล้วนะ ได้แล้วนะ กลายเป็น สิบกำลัง สี่นะคะ เพราะว่าตัวมากเป็นบวก คำตอบต้องเป็นบวก อ่ะ สิบกำลังสี่ เอาไปดูช้อยซิ มันมีช้อยให้เราเลือกไหม มีตรงกับงองูพอดีเป๊ะ เห็นไหมคะ สิบข้อนะคะ ประมาณนี้ของเรื่องของเลขยกกำลัง สมบัติของเลขยกกำลัง ไปทวนค่ะ ฝึกคิดฝึกทำ ในใบงานเนี่ยคือโจทย์เยอะมากที่ครูให้ไปนะคะ ไปลองทบทวนค่ะ ตั้งใจพยายามค่ะ ทำได้อยู่แล้ว ขอให้ผ่านนะคะ ขอให้ทุกความสำเร็จทุกความพยายามทุกความตั้งใจ ขอให้มันเป็นจริงนะ โอเคไหม